ศูนย์รวมหมอลำดัง มูลมังอีสานสำนักงานโกศลธุรกิจบันเทิงแอนด์โปรโมชั่น รับจัดงานบันเทิงหลากหลายรูปแบบ มีทั้งภาพยนตร์ดนตรี เวทีผ้าล้อม หางเครื่องกลองยาว ลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น ทำนองสารคาม ลำเพลินลำซิ่งสตริงอีสาน และอีกมากมาย พร้อมแนะนำนักร้องสาวดาวรุ่ง ออนทิราอธิราช นิธิราอธิราช ข้าวแตนแดนร้อยเอ็ด สนใจติดต่อได้ที่บ้านแขม เลขที่ 69 หมู่ 11 ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ดำเนินงานโดยโกศลสามารถกุล โทรศัพท์ 0833423546 ร่วมสนับสนุนโดยตราปูแดง ไคโตซาน